และนอกจากนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องตามต่อครับคุณทวีรัตน์คุณผู้ชมก็คือค่าเงินหยวนของจีนตอนนี้จีนเจอกับความท้าทายพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในวันที่จีนยังเข้มงวดกับการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า น่าจะเป็นจุดที่เข้มงวดมากที่สุดจุดหนึ่งของโลกนะครับส่งผลกระทบให้เงินหยวนอ่อนค่าอย่างมากส่วนทางกับดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นนักวิเคราะห์สำนักเศรษฐกิจต่างๆประเมินว่าเราอาจจะเห็นเงินหยวนอ่อนค่าใกล้เคียงเจ็ดดอลลาร์ใกล้เคียงเจ็ดหยวนต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเร็วๆนี้ด้วยครับคุณผู้ชมครับทางสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าธนาคารเพื่อการลงทุนรายใหญ่ๆปรับคาดการณ์เกี่ยวกับการอ่อนค่าของเงินหยวนอีกครั้งนี่เป็นรอบที่สองแล้วในรอบสามสัปดาห์มองว่าเงินหยวนอาจจะอ่อนค่าเป็น หกจุดเก้า หรือ เจ็ด หยวนต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนี่ถือว่าเป็นการอ่อนค่าในระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับถ้าไปดูถือว่าเงินหยวนอ่อนค่ามากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปครับลึกไปเกือบ หกจุดแปด หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐจากเดิมที่นักวิเคราะห์มองว่าน่าจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง เท่านั้นปัจจัยหลักๆที่หยวนอ่อนค่ามีสามเรื่องครับเรื่องแรกก็คือเศรษฐกิจของจีนที่ชะลอตัวจากการหยุดชะงักของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนื่องจากจีนเข้มงวดเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วปิดเมืองนะครับ ส่วนที่สองก็คือการที่ทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดคุมนโยบายแบบเข้มงวดเงินตึงตัวมากขึ้นแล้วก็เป็นแรงกดดันกลับไปที่เงินหยวนครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าอีกส่วนหนึ่งก็คือทางการของจีนก็ยังคงพยายามรักษาเงินหยวนให้อยู่ในระดับที่อ่อนเล็กน้อยเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและดีกับภาคการส่งออก ทีนี้ธนาคาร เอช เอส บี ซี ประเมินว่าณตอนนี้เราจะยังเจอปัจจัยที่ทำให้เงินหยวนอ่อนค่ามากยิ่งขึ้น เอช เอส บี ซี ประเมินว่าไตรมาสที่สองปีนี้เงินหยวนน่าจะอ่อนค่าเป็น หกจุดเจ็ดห้า หยวนต่อดอลลาร์ไตรมาสสามจะไปอยู่ที่ หกจุดเจ็ด หยวนครับ ทีนี้ถ้าไปดูข้อมูลเศรษฐกิจของจีนเดือนเมษายนปรากฏว่าตัวเลขไม่เป็นไปตามเป้าสินเชื่อต่างๆยอดค้าปลีกผลผลิตภาคอุตสาหกรรมตอนนี้ตัวเลขไม่สู้ดีสะท้อนว่าจีนซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่สองของโลกตอนนี้ยังอยู่อีกไกลพอสมควรกว่าจะกลับมาเป็นเครื่องจักรสำคัญในการเร่งเครื่องกระบวนการเศรษฐกิจของโลก ขณะที่บาเคลย์ประเมินว่าเงินหยวนอาจจะแตะที่ระดับเจ็ดดอลลาร์สหรัฐ เจ็ดหยวนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยประเมินว่าไตรมาสที่สองน่าจะอยู่ที่ หกจุดเก้า หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐจากเดิมคาดว่าจะอยู่ หกจุดสาม หยวนนะครับขณะที่ทางมิซูโฮครับมองว่าน่าจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐภายในสิ้นปีจากเดิมที่คาดการเอาไว้นะครับว่าไม่น่าจะเกิน หกจุดหก ขณะที่ ยู บี เอส ครับก็ประเมินว่าเงินหยวนน่าจะอยู่ที่ หกจุดเก้า หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐครับคุณผู้ชมคุณชวิรัตน์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ